แม่ก็พูดกับแม่ตรงๆเลยแม่ <laughs> ปิมอยากได้มือถืออ่ะแม่ซื้อให้ปิมหน่อยดิอ่ะมึงอยากได้รุ่นอะไรอ่ะมึงอยากได้มือถือรุ่นไหนมันเป็นโมโตโรล่าแม่จะมีลูกกระต่ายอ่ะจะแบบเป็นรอยเย็บตรงหูเท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่ 3,500 แม่หูสมัยก่อน 3,500 แพงนะครับสมัยก่อนก็ไปซื้อตามร้านมือถืออ่ะไม่ได้ไปซื้อตามห้างอะไรเหมือนทุกวันนี้นะครับ 3,500 แม่มือสองอยากได้เหรอครับอยากได้ครับอยากได้ปิดเทอมมึงก็ไปหางานทำดิ คือผมม.1 อ่ะกำลังขึ้นม.2 ตอนนั้นก็14อ่ะหางานทำใครมันจะไปรับนึกออกไหม14อ่ะจะไปทำอะไรได้มันก็ทำอะไรไม่ได้ผมก็เก็บความอยากได้นั้นประมาณ2อาทิตย์ครับปิดเทอมก็ช่วยแม่ขายของแม่จ้างวันละ50 บาทครับในการช่วยผัดกับข้าวช่วยทำนู่นทำนี่ภายในร้านล้างจานเก็บร้านจัดร้านอะไรแบบนี้จนกระทั่งมีนักศึกษาผู้หญิงคนหนึ่งเขาชื่อพี่ปัดเป็นนักศึกษาเรียนแถวๆนั้นละกันนะครับแล้วก็พักอยู่ที่หอแถวๆบ้านผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อหอนะครับนางก็มากินข้าวที่ร้านแม่กินประจำทุก8 โมงเช้า9 โมงเนี่ยแกจะมากินข้าวแล้วแกชอบกินสุกี้แห้ง <coughs> อย่างที่ผมบอกผมเป็นคนความจำดีมากสงสัยตอนเด็กแดกปลาเยอะนะครับเจ๊สุกี้แห้งปุ๊บแม่ผมก็ทำวันนั้นเขาก็คุยกับแม่ผมเอ้าเจ๊ลูกเจนี่ปิดเทอมแล้วเหรอมันปิดเทอมแล้วเนี่ยมันอยากหางานทำแต่ว่าอายุยังน้อยก็ไม่รู้จะไปฝากใครพี่ปัดเขาพูดขึ้นมาว่าเอ้ยปิมเดี๋ยวปิมไปทำงานกับพี่ไหมพี่เป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ร้านอาหารที่สาย4บ้านปิมเนี่ยติดกับสาย4เลยไม่เอ่ยชื่อนะครับขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อเขาว่าพาผมไปฝากพาผมไปสมัครร้านก็ค่อนข้างใหญ่ครับไปถึงก็ยกมือไหว้เจ๊เขาเจ๊สวัสดีครับสวยมากครับเจ้าของร้านตอนผมไปสมัครตอนนั้นเจ้าของร้านอายุ30แล้วแต่ยังแบบหน้ายังเด็กคือยังสวยมากเลยผมเคยแอบเก็บรูปเขามาชักว่าวด้วยสวัสดีครับไอ้ปัดพาใครมาอ๋อน้องค่ะเจ๊หนูจะฝากน้องเขาทำงานได้ไหมเป็นเด็กเสิร์ฟเป็นเด็กเช็ดโต๊ะอะไรก็ได้น้องมันอยากได้มือถือช่วงนี้มันปิดเทอมก็อยากหารายได้เสริมอายุเท่าไหร่เราอ่ะอ๋อขึ้นม.2 ครับอายุ14โอ้ยังเด็กอยู่เลยทำไมไม่ขอเงินแม่เลยอยากได้อะไรผมก็บอกเขาตรงๆว่าผมอยากได้ผมไม่ขอแม่แล้วแต่แม่บอกให้ผมไปหาเงินเองอันนี้แกก็เลยแบบสงสาร รับไว้รับไว้เอาเป็นเด็กเสิร์ฟแล้วกันคอยเสิร์ฟข้าวเสิร์ฟอะไรสมัยก่อนเนี่ยผมก็ยังคือมันจะเป็นเหมือน step มีขั้นลำดับนะครับผมในการอยู่ที่ร้านเริ่มจากจะมีกัปตันก่อนเหมือนแบบเป็นหัวหน้าพนักงานเลยมีกัปตันมีเด็กเสิร์ฟและก็สุดท้ายก็คือคนชงเหล้าคนเติมน้ำคนเติมโค้กอะไรแบบเนี้ยผมเริ่มจากต่ำสุดเลยก็คือเป็นคนกวาดร้านก่อนแล้วก็มีคนคอยเอาน้ำแข็งไปเสิร์ฟตามโต๊ะอะไรเงี้ยเริ่มจากตรงนั้นแล้วก็พัฒนาตนเองมาได้วันละ150 บาทโอเคผมก็ทำไว้ทำหน้าที่ของเราจนกระทั่งมีวันหนึ่งเด็กเสิร์ฟในร้านหนีออกไปคือหนีตามผัวไปอ่ะจะมีคนเสิร์ฟกับข้าวเนี่ยเป็นผู้หญิงหนีตามผัวเป็นพม่ามันก็เลยขาดตำแหน่งเด็กเสิร์ฟและตอนนั้นนะผมเริ่มจำได้แล้วว่าโต๊ะนี้เรียกว่าอะไรตรงนี้เรียกอะไรตรงนี้โค้ดลับอะไรเงี้ยผมเริ่มจำได้แล้วผมก็เลยถูกเลื่อนขั้นไปเป็นเด็กเสิร์ฟครับเดินเสิร์ฟตามโต๊ะต่างๆโต๊ะนั้นโต๊ะนี้อ่ะเพราะเราจำชื่อโต๊ะได้หมดแล้วได้เงินมาก้อนแรกรู้สึกจะ 3,000 มั้งให้มาปุ๊บได้เงินมาปุ๊บเอาไปซื้อมือถือเลยเราอยากได้ไงโคตรภูมิใจกับเงินก้อนแรกแล้วได้มาภูมิใจชิบหายครับคุยโทรศัพท์ทั้งวันเลยเหมือนพม่าเลยโอ้โหเสียบหูฟังปุ๊บนั่งคุยทั้งวันหลังจากที่ทำร้านนั้นได้ประมาณสักเดือนกว่า